ให้แง่คิดอยู่นะแต่เน้นแบบเบาสมอง เบาสมองคลายเครียดเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีค่ะ น้ำฝนไปดูไหมน้องเข้าแล้วน้ำฝนเข้าแล้ว หนังเข้าแล้วรอบรอบเปิดตัวเขาเปิดตัวไปแล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่ะน้ำฝนไปดูกัน โคกะโหลกแต่พี่จะไปดูก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะไปดูที่เซ็นทรัลลาด พอดีไปส่งฟอร์ดพอดี เข้าแล้วพรุ่งนี้ไงแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูกลับมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูโอเคไหม เจอกันที่เซ็นทรัลจันทร์ <laughs> เจอกันที่เซ็นทรัลจันทร์เออ นะคะ กดตะกร้านะคะทุกคนไป เออก่อนจะดูหนังก็กดอย่าลืมกดตะกร้ากันด้วยเด้อไป คนละบ้านสองบ้าน น้องกลับแล้วแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ต้องไปส่งนางแล้ว พรุ่งนี้ไปส่งนางแล้วนางกลับวันที่แปดแต่ว่าเดินทางพรุ่งนี้พอดีที่จะไปเอาพระด้วยจองเช่าพระไว้ เช่าพระไว้สององค์ พระสวยมากทุกคนเป็นพระบูชาองค์ใหญ่ จองไว้สององค์ เดี๋ยวต้องไปเอาพรุ่งนี้ต้องไปเอาก็เลยเดินทางแต่พรุ่งนี้ เก้าร้อยสิบหกคนกดตะกร้าค่ะสิบหกท่านขอบคุณค่ะสิบหกออเดอร์แล้วแม่ขออีกสี่บ้านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ขายอีกแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็เดินทางอีกแล้วทุกคนช่วยหน่อยนะช่วยอุดหนุนปลาหนูหน่อยนะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ตุ๊กกี้นะคะสิบเจ็ดออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะ อุดหนุนปลาหน่อยนะทำสดใหม่ทุกวันเลยทุกคนนี้ดู จะหมื่นบ้านแล้วนะในตอตอเนี่ยเห็นไหมเก้าพัน เก้าพันแปดร้อยหกสิบหกสิบเอ็ดชิ้นแล้วนะ ไป เออ ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูหนังให้พี่พศก่อน ถ่ายรูปลงถ่ายรูปลงเพจ ให้พี่พศหน่อย เราต้องอุดหนุนค่ะเพราะว่าพี่เพชรเอ่อพี่พศก็ถือว่าเป็นครูฉันคนหนึ่งนะทุกคนจริงๆที่ฉันยกย่องแกเป็นครูฉันนะพี่พศอานนท์น่ะ แกสอนการแสดงให้เรา แกสอนการแสดงให้เราแล้วแกก็ให้โอกาสเราเล่นหนัง ถือว่าเป็นครูเรา เล่นหนังได้เพราะพี่พศนะจริงๆเอออาจอาจจะดุไปหน่อยนึง <laughs> อาจจะดุไปหน่อยนึงแต่ถ้าใครแบบเล่นหนังกับพี่พศแล้วผ่านมือพี่พศไปได้ก็คือมึงก็เล่นกับคนอื่นได้อะ ถ้ามึงผ่านหนังพี่พศไปได้แล้วนะมึงไปเล่นกับคนอื่นมึงสบายอะจริง มึงเล่นกับคนอื่นได้เลย <laughs> ถ้ามึงผ่านมือพี่พศไปได้มึงไปเจอผู้กำกับคนอื่นมึงสบายละบอกแค่นี้แหละ อืม ทุเรียนทอดกี่กรัมสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะพี่สองร้อยห้าสิบกรัม สิบแปดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะสิบแปด สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ทุเรียนทอดเกรด เอ นะคะแผ่นใหญ่ เกรด เอ แผ่นใหญ่ค่ะ ไม่ใส่สารไม่ใส่สีเด้อไม่ใส่สารไม่ใส่สีเด้อ อืม เจตู่กำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งขอบคุณค่ะ กดตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะ สิบเก้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ ทุกคนมันหมดฮาโลวีนไปยังเนี่ย หมดไปแล้วเนาะฮาโลวีน กดตะกร้านะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูนะคะเจ็ดร้อยกว่าท่านนะคะขอบคุณสำหรับ สองหมื่น ใจอรัญญประเทศวันเดียวถึงเลยค่ะอร่อยมากอืมขอบคุณที่รีวิวปลาเป็นตาแซบ อุดหนุนราคาชื่นชมคุณพี่ขอบคุณนะคะพี่เนี่ยเพิ่งว่างได้มาไลฟ์โอ้โหมีแต่งานเพิ่งเสร็จงานเสร็จธุระเสร็จอะไร เพิ่งเสร็จงานเสร็จธุระเพิ่งได้ไลฟ์เนี่ยไม่ได้ไลฟ์หลายวันคิดถึงลูกค้านะ ไม่ได้ขายของแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ มันขาดอะไรไปเพราะว่าปกติเคยนั่งไลฟ์ขายของทุกวันไงถึงเที่ยงคืน ทุกคนรู้ดิฉันแบบนั่งไลฟ์ขายของดิฉันนั่งนานมากนะถึงเที่ยงคืนนะ ถึงเที่ยงคืนนะนั่งคุยกับ เอฟ ซี อ่ะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันก็เลยคิดถึงลูกค้าในต่อต่อ นี่กลับมาแล้วค่ะกลับมาประจำการแล้วเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าให้ฟอร์ดเขาไลฟ์ฟอร์ดเขาจะไล่ขาย ข้าวสารเมื่อวานเขาได้ตั้งสามสิบออเดอร์เมื่อวานอ่ะ เออไป พระเยซูคือผู้ช่วยโลกให้รอดเชื่อในพระองค์ก็ได้รับความรอดเข้าสู่ดินแดนสวรรค์พระเยซูเป็นผู้ไถ่บาป ใช่ค่ะเป็นคนเป็นผู้ไถ่บาปให้คนคริสต์นะคะแต่ไม่ได้ไถ่บาปให้คนพุทธ นะคะเพราะถ้าศาสนาพุทธเชื่อว่าบุญบาปเป็นเป็นของปัจจตัง เป็นของที่ตัวเราเป็นคนสร้างขึ้นก่อขึ้นไม่มีใครล้างบาปให้เราได้ค่ะถ้าเป็นคนพุทธ <laughs> นะ เออยังกัมมังกลิสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตสทายาทาภวิสันติอืม คนเมื่อทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นกรรมดีก็ตามเป็นกรรมชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นะกรรมพันธุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นแดนเกิด นะ อืมทำเองก็ต้องรับผลเองไม่มีใครไถ่ให้ใครได้ค่ะ คนพุทธเชื่อแบบนี้คนคริสต์ก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งพระเยซูเป็นผู้ล้างบาปให้คนคริสต์ค่ะ แต่ล้างให้คนพุทธไม่ได้เพราะมันคนละมันคนละความเชื่อกันนะคะก็